สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มารายการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่ก็เป็นการแกะกล่องนะครับในรอบก่อนหยุดยาวนะครับผมจะไม่อยู่นะครับ13ถึง20นะครับแต่ก็มีแอดมินและทีมงานนะครับอยู่ตลอดใครที่มีพระเครื่องนะครับอยากจะปล่อยก็มาที่ร้านได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีพระอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับคนดูส่วนใหญ่ 90% ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลยนี่ก็เป็นนี่ครับล็อกเก็ตร5นะครับหลังทองคำนะครับอันนี้ก็เช่าจากพี่ชายนะครับอยู่ทางใต้นะครับนี่ก็สมัยก่อนซื้อไปตอนผมไลฟ์สดทองยังไม่แพงเลยนะครับปัจจุบันทองขึ้นก็มาขายผมนะครับยินดีรับเช่านะให้กำไรด้วยนะครับนะนี่ก็เป็นล็อกเก็ตร5หลังทองคำนี่สวยๆตัวล็อกเก็ตเปล่าๆก็หลักหมื่นนะครับใครมีนี้ส่งมาขายได้เลยนะจบไป1รายการครับต่อมาอันนี้ก็เป็นพระที่พี่ชายผมนะครับได้ส่งมานี่อยู่แถวลำปางนะครับปูแหวนพ่อเปลี่ยนอันนี้ก็เหรียญพระแก้วนะครับนี่ก็ 2-3 พันนะสวยๆนะครับพระแก้วปูแหวนอนามัยพร้าวนี่ก็พันกว่าบาทนะครับพอเปลี่ยนอันนี้เป็นบล็อกหมอชิดพันกว่าบาทนะครับนะจัดไปครับต่อมาครับไวๆเลยครับเดี๋ยวเที่ยงต้องไปขึ้นเครื่องแล้วนะ นี่ส่งมาจากไหนเนี่ยโอ้โหนี่ไม่ได้เลยนะแตงโมไม่แท้นะครับเสริมนะแล้วก็เหรียญหน้าเนนโอ้หน้าเนนก็ไม่แท้หูซ้อนเห็นไหมรอยเจาะหูซ้อนนะอันนี้คืนนะครับเกนะครับนะมาโอ้ยเดี๋ยวเป็นลูกค้าส่งมานะครับนี่ก็เป็นพระผงสร้างเหรียญปุโตะนะครับนะพระเปล่าๆก็นะครับ 3-4 พันนี่ก็เหรียญพ่อสุดนะครับ25นี่ก็ 2-3 พันนะครับนะเหรียญเปล่าๆนะแล้วก็มีปู่ทวด24มีปีฟางนะครับนี่ก็สภาพใช้หน่อยแล้วก็มีพ่อเงินแตงโมครับพ่อเกษมนะครับแตงโมนะครับดาวกระจายนี่ก็ 2-3 พันนะสวยๆอะไรเนี่ยรูปหล่อหลวงพ่อคงนี่บาตันครับนี่ก็สวยๆสวยๆก็หลักหมื่นนะครับนะอันนี้ถ้าเป็นบาแล้วก็หลายหมื่นนะครับนี่บาตันหลวงพ่อคงอันนี้อยู่จะเป็นพระที่ดูค่อนข้างยากนะครับนี่จะเป็นหล่อตอรี่ดีนะครับนะ50 50นะครับนะอย่างนี้ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นปู่ทวดหน้าเลื่อนนะครับเหรียญเลื่อนคนละแบบกันนะถ้าหน้าเลื่อนสวยๆก็ 20,000 บวกลบนะครับ มาโอ้โหชุดเหมาไหนวะเนี่ย โอ้โห ย่อยเลยเนี่ย อ้าวชุดนี้คืนนะพี่ตุ้ยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับ FC ครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับนะอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่ร้านก็ส่งไปรษณีย์มาได้นะครับก็ขอให้ท่านเที่ยวปีใหม่อย่างปลอดภัยนะครับนะเดินทางปลอดภัยครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ